ใช่
แต่ต่างๆมันไม่ติดตรวจสามครั้งก็ไม่ติดมันก็เก่งแข็งว่ะ
จังว่า ลูกพี่น้อยไม่ติดเนาะ แล้วเด็กมันมีภูมิมากกว่าหรือไง
มันฉีดยาวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาด้วย
อืม
ลูกผมฉีดมานะ
แล้วอามามันใส่มันมันใส่แมสตลอดหรือเปล่าล่ะ
แต่ช้า เออเขา รายงานชื่อมาพูดถึงก็นึกอยู่ตรงที่
ฮะ
อยู่กับพ่อแม่
ช้างใหญ่
ไม่
ไม่ใส่แต่ออกนอกบ้านใส่
ช้างใหญ่ช้างใหญ่
ไม่ตอนตอนก่อนพี่น้อยจะติดอ่ะไอ้ตัง
อ๋อถ้าตอนตอนผมติดนะ
ก่อนจะติดเนี่ย
ก่อนจะติดไม่ได้ใส่หรอก
ตังตังอ่ะตังตังมันใส่ตลอดไหม
ไม่ใส่แต่ก็นอนมันนอนกับแม่มันเลยมันอยู่กับแม่มันเลยแต่ผมมันอยู่ห่างแต่บอกว่าเข้าไปวันอาทิตย์ที่ตามคลิปนั่นแหละ
อืม
<laughs> คานเข้าไปหาเมีย
อืมเอาแล้วแล้วแล้วตังตังอยู่ไหนวันวันนั้นคืนนั้น
นะ
ตังตังก็นอนอยู่กับแม่เหมือนกัน
เออก็ ลากเมียออกมาหา
<laughs> โอ้โห ลากเมียมาเลยแหละ
อ้าวที่นอนเรามีสองที่
แกเนี่ยคืนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> นะ
คิดอะไรกับเมียเปล่า
ก็สั่งเมานะ ตีสาม
ไอ้ดีไอ้ตังตังมันไม่ติด
ตีสามน่ะ เกมไหนเนี่ย
เพราะว่าสงสารหลานเนี่ยไอ้ตังตังอยู่ไงเนี่ย
เกมตอนตีสาม
เอ๊ะแล้วแล้วมันอยู่ยังไง
แน่เนี่ยอัดคลิปแล้วโทยา
เอาสัมภาษณ์นี่กันสัมภาษณ์ไง
ไม่สัมภาษณ์อัดคลิปแล้ว <laughs> เธอ
สัมภาษณ์
นะย้อนอัดอีกแล้วเกมเกมตอนตีสาม
<laughs> ก็เราต้องคุยเรื่องโควิดอันนี้คือความจริง ผมยังงงว่าหลานมันไม่ติดเนี่ยต่างๆอ่ะ
มันเป็นเด็กมันมีภูมิถ้าเราภูมิคุ้มกันดีมันไม่เป็นติดหรอก
ก็พี่กับเมียยังติดอ่ะแล้วแล้วทำไมหลานไม่ติดอ่ะ ใช่ไหม
ที่ติดเพราะหนึ่งวันนั้นกินเหล้าเข้าไปด้วย แล้วถ้าเรากินเหล้าไปภูมิคุ้มกันเราจะไม่ดีเลย หมอก็บอกไว้แล้ว
อืม
ถ้ากินเหล้าในภูมิคุ้มกันจะ
ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง
เกี่ยวเกี่ยวพี่สุดยอดนะถามยนต์แล้วรู้ยนต์มันรู้อยู่แล้วใช่ไหม เหล้านี่สำคัญที่สุดเลย ภูมิจะหายเลยภูมิคุ้มกันเราไม่มีเลย
ไอ้คนไม่กินยังติดเลย
เขาก็ภูมิดีเขาก็ภูมิคุ้มกันเขาก็ดีกว่าเรา
อ่าแต่ก็ติดอ่ะ คนฉีดสองเข็มยังติดเลย
แต่ก็ไม่ลงปอด
มันวัดอะไรได้อ่ะยัง
ฉีดสองเข็มติดแต่เขาก็ไม่ลงปอด ที่เขาฉีดอ่ะคือเขาไม่ได้ป้องกันไม่ได้ว่าป้องกันไม่ให้ติดนะพี่ คือป้องกันไม่ให้มันร้ายแรง ใช่ไหมยอน
อืม ต้องถาม คนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นไง
จริงเขา
ไม่ให้ลงก่อน
ไม่ให้ลงปอดคือไม่ให้มันร้ายแรงที่ฉีดไม่ได้ฉีดให้มันไม่ บางคนคิดว่า ฉีดแล้วกูไม่กลัวหรอก
อืม
กูไม่ติด แต่ถามว่า มันติดทุกคนแหละฉีดแล้วก็ติด แต่ถ้าฉีดแล้วอ่ะ มันช่วยให้เรามีภูมิ
อืม
คุ้มกัน
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องคิดมาก
เออไม่ให้มันไปลงปอดลงอะไรแค่นั้นเอง
รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขยังให้คำตอบเราไม่ได้เลย
แต่บางคนน่ะฉีดสองเข็มก็ยังลงปอดเลยพี่
พวกหมอยังให้ พวกหมอยังให้ให้มันมันก็ให้คำตอบเราไม่ได้
อืม ก็ยารักษา
หมอก็ยังตอบไม่ได้หมอฉีดวัคซีนเนี่ยหมอยังทีหมอก็ยังไม่ไม่กล้าฉีดเลย
จริงๆอะยารักษาโควิดมันไม่มีนะพี่
ไม่มี
มันไม่มีนะ
ไม่มี
มัน
มีสิ
มันไม่มีที่ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่มี
มันเป็นรักษามันเป็นยารักษาโรคเอดส์
แค่บรรเทาไง
อืมมันไม่มี
แค่บรรเทาหรือไง
ไอไอ ไอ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 เลียเลียนี่อะไรนะ
เออพาพาวิพิลาเวีย
มันเป็นยาที่รักษาโรคเอดส์
มันรักโรคเอดส์แต่มันแค่มันไม่ให้เชื้อมันลามเดี๋ยว
เออ
ภูมิคุ้มกันบกพร่อง
แต่มันเชื้อมันอยู่ได้แค่สิบสี่วัน แค่นั้นเอง
อืม
เชื้อมันอยู่ได้สิบสี่วันก็คือเชื้อมันก็จะตายไปกับตัวเราเนี่ยแหละ คือไม่ให้มันลามลุกเข้าไปแค่นั้นเองถ้ามันพ้นจากสิบสี่ถ้าบอกว่าถ้าเราอยู่ถึงสิบสี่วันได้รอด
อืม
<laughs> ถ้าอยู่ถ้าอยู่ไม่ถึงสิบสี่วันก็เรียบร้อยเตรียมลง
ผมเนี่ยอยู่เป็นปีเลยเนี่ยรับโควิดมาเป็นปีเลยเนี่ย
เราถือว่าภูมิเราแน่ผมจะหันไปดูกัญชาแล้ว
แล้วมันเป็นหลายเที่ยวแล้วนะพูดถึงนะมันเป็นแล้วก็หายนะพี่ยา
ผมน่าจะเป็นมากกว่าคนอื่นเลยเนี่ย
ผมบอกผมเผื่อพี่จะเป็นเพราะพี่ไม่เคยตรวจ
ผม ผมรับมาเป็นปีตรวจมาแล้วจะบ้าเลยไม่เคยตรวจ
ไปตรวจพร้อมกันหมดเลย
โอ้ย
นะ
ก็รู้ข่าวที่เป็นวันนั้นแหละพูด
เขาสังเกตตัวเองเนี่ย
นะ
ถึงอะ
ผมไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลย
รู้ข่าวพี่น้อยเป็นอะ วันสองวันก็ไปตรวจกันทั้งบ้านเลยไม่รู้ไง
เออ ก็ตั้งแต่พี่เป็นเนี่ยแหละไปตรวจกันทั้งบ้านเนี่ย
แต่ถ้าเกิด โอ้ถ้าเกิดอีช่วงนั้นถ้าผมเข้าไปก่อน <laughs> ถ้าเข้าไป อีกก่อนวันอาทิตย์เนี่ย ผมว่าพี่ไม่เหลือล่ะผู้กองก็ไม่เหลือ
ผมนั่งห่างๆไง
ถือว่าโชคดีไง
ผมไม่ได้นั่งไกลพี่ผมนั่งห่างอยู่
ห่างห่างห่างไอ้ก้าก็ห่างผู้กองคนเดียว
เออ พี่สิงกันแล้ว
ไม่เหลือ <laughs> ห่างอย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ยไม่เหลือแล้วพูดถึงถ้าติดอะไม่เหลือ
<laughs> พี่สิงผู้กองแล้ว
ก็ไม่ติดบางทีไม่ติด
ผมยังผมยังทำใจแล้ว
บางทีก็ไม่ติดเพราะว่าพวกนี้มันจะมันจะติดนะนี่เนี่ยถ้าเรากินอย่างเงี้ย
พี่น้อยติด ถ้าผู้กองติดผมก็ติด เออ
ไม่เหลือถามถามดิ
ก็ติดก็รักษาเหมือนคนอื่นนี่แหละเออ
ติดหมดอะ
แต่มันก็น้อยแต่ถ้าเราภูมิแข็งแรงแต่มันก็ไม่มีภูมิถ้ากินเหล้าไปแล้วภูมิหมด
แต่ตั้งแต่วันนั้นก็ จะเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย หลายเดือนเนี่ย อืม
ก็ทำใจกันแล้วดูลักษณะไปนะ
ผมไม่เห็นมีไข้อะไรผมยังขุดดินเป็นวันๆเหงื่อแตกทั้งวันเนี่ย ถ้าผมมีไข้ผมจะทำได้ไหมล่ะ ใช่ไหม เราต้องสังเกตตัวเองเนี่ย แค่เราป่วยก็ลุกจากที่นอนนี่ไม่อยากจะลุกแหละ ใช่ไหมอันนี้ผมยังตื่นมา
คนคนที่
ตื่นมาหยิบจอบ ทั้งวัน
แต่เชื้อเชื้อมันไม่
ขุดดินได้เลย
เชื้อมันไม่ออกอาการ
แล้วจะมีเป็นโควิดได้ไงวะเออ
แต่ที่ผมดูแลนะยอนที่พี่ดูแลนะไอเด็กข้างเตียงอ่ะ ไข้ขึ้นสามสิบเก้า ไข้ขึ้นสามสิบเก้าอ่ะทุกวันนี้เนี่ยส่งไลน์โทรมาหาลุงลุง
ก็ผมไปซื้อเหล้าให้ป้า ป้าบังคับเลยเอามือสอดนี่
แต่เขาก็กลัว
แมสไม่ใส่แกไม่ให้เข้าร้าน
แต่เขาก็กลัวไหมดีก็ดี
เออผมไม่สอดก็อุณหภูมิปกติอุณหภูมิปกติมันขึ้นตลอด
เขาก็กลัวติดลูกติดติดลูกเขาใช่ไหม
เออ
เราก็ไม่ว่าหรอกของพวกนี้ เพราะผ่านในชีวิตตรงนั้นมา
อืม ก็เนี่ย ถึงบอกอาการน่ะอาการน่ะ
แต่ แต่ผมอยู่ในโรงพยาบาลน่ะ บางทีผมก็ไม่ปิดแมสเพราะว่าผม
อืม
ผมปลงแล้วเพราะอยู่ตรงนั้นมันไม่มีแต่ถามว่า แต่ถ้าคนเข้ามาใหม่อ่ะผมจะเปลี่ยน
ไม่แล้วตอนตอนมันเป็นน่ะที่พี่อยู่โรงพยาบาลน่ะมันนอนแล้วหายใจสะดวกไหมหรือไง
เอาเล่าเล่าให้ฟัง
อ๋อที่ถามอ่ะ
เออ
เราเราตอน
ตอนตอนที่ผมไปใหม่ๆนะ
อาการอาการน่ะ
ตอนกินยากินยาอาการ
ตอนตอนที่ผมไปใหม่ๆข้าวไม่กิน
เออ
สามวันสี่วันข้าวไม่กิน
อืม
ทำไมไม่หิว
กินไม่ได้
กินไม่ได้
มันไม่เออมันไม่หิวมันไม่รู้รสพอกินเข้าไปมันก็กินเข้าไปแล้วมันไม่อร่อย
อืม
มันก็ กินไปคำสองคำแต่คือกินให้เราอยู่เฉยๆ
อืม
กินให้เรามีแรง ก็ปุ๊บ
ไอไหมไอไหม
ไอนิดหน่อย
เออ
ไอไอ
รสชาติรสชาติกับข้าว
รสชาติอาหารนะไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รับรส
กินไม่มีอร่อยเลยไม่อร่อยแต่ก็พอได้พอหมอโทรมาบอกว่าให้ผมหยุดยาเขาถามว่ากินยาอะไรอยู่ ผมก็หลอกกินฟ้าทะลายโจรครับ
อืม
หมอบอกว่าให้หยุดยาทุกอย่าง ผมก็หยุดแล้วเขาหมอก็เอายามาให้ตอนหกโมงเย็น
ยาอะไร
พาวิพิราเวีย
มันคือยาอะไร
ก็ยาต้านเราก็ไม่รู้ยาอะไรก็ยาต้านโรคเอดส์นั่นแหละ
ยาต้านโควิด
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อนี่แหละ
ฆ่าเชื้อ
อืม
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้สำคัญที่สุด
ก็ห้าสิบเมตร
เพราะว่ามีเสลดมีไอไออาการไอ
เสลดไม่มีแต่มัน <coughs> มันเหมือนว่ามันเนี่ยมันเหมือนอยู่อยู่อยู่คอเนี่ยแต่คือมันเหมือนเราหายใจไม่ออก
คาคอ เหมือนมันจะ ขึ้นมา
พอปุ๊บพอกินยาตัวนี้ไปได้ สิบแปดเม็ดวันวันแรกแล้วก็กินอีกสี่สี่มันกินสี่ สี่วันน่ะ สิบแปดเม็ดสองวัน
สิบแปด
เอ้ยวันเดียว
สิบแปดเมตร
เออสิบแปดเม็ดวันเดียว
มือมือกี่เมตร
มื้อละเก้า สองโมง
เช้า
สองโมงเช้ากับสองทุ่ม
สองทุ่ม
ก็เหมือนไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กก็กินเหมือนเงี้ย
โอ้
<coughs> สองโมงเช้าสองทุ่มแล้วก็แล้วก็มาเหลือสี่เม็ดก็วันละแปดเม็ด
กิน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 ไปแล้วมีอาการไง
ก็ โอ้ มันเหมือนมันใช้ปอด <coughs> กูจะรอดวันแรกที่กินไปสิบแปดเม็ดนะยอน
หายใจขาดไหม
ไม่ไม่ค่ะมันเหมือนกับไอ้เหี้ยกูจะรอดไม่รอดวะเนี่ยมันมัน กัดอยู่ที่ปอดอ่ะ
อืม
แล้วเป็นไง
มันเจ็บเจ็บ
อ่อนเพลียไหมหรือว่า
ไม่อ่อนไม่อะไรก็มันเหมือนมันเจ็บมันเจ็บปอดมันจึ๊ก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 มันกัดนั่นน่ะมัน
มันมันปวดปวด ปอดปอดตรงไหนข้างซ้ายเหรอ อกข้างซ้ายนี่นะ
นั่นแหละมันเหมือนจึ๊กจึ๊กจึ๊กมันเหมือนนั่นแหละมันเหมือนกัดอยู่แล้วพอปุ๊บพอพอเริ่มวันที่สอง
จืดจืดจืดตลอดเลย
กินไปแปดเม็ด
อืม
วันที่สามกินข้าวได้แล้ว ทีนี้มา <laughs> ข้าวอยู่หัวเตียงข้าวข้าวเหลือตอนนั้นสมัยก่อนข้าวมันเหลือทุกวันนี้ข้าวไม่พอ
เออ หิวหรือเปล่าไม่ได้กินเลยวัน
<laughs> อืมอะไรอร่อยหมดน่ะ
อืม
ทั้งไข่ต้มอะไรข้าวโจ๊กมีอะไรผมกินหมดเหลือผมเก็บกินหมดเลย
อ๋อหลังหลังจากได้ยาแล้ว
หลังจากรับยามาแล้ว
เออกี่วัน
ก็กินยันหมดน่ะ
ไม่ยังยังได้ยากี่วันที่ว่าได้กินข้าว
ห้าวันน่ะ ห้าวันน่ะ
ที่กินข้าวได้เนี่ย
สามวันสามวันวันที่สามผมเริ่มกินข้าวได้แล้ว
สามวัน อ๋อ
เริ่ม เริ่มลุกเริ่มละเดิมเริ่มเดินแล้ว
อืม
เดินทีนี้ก็แล้วก็มาย้ายโซน <coughs> ย้ายมาอยู่
อืม
อยู่แดนหนึ่ง
เออแดน
แดนหนึ่ง
โซนสีเขียว
<laughs> โอ้
โซนจะออกแล้ว
สวนสีเขียวหมอให้ใช้กัญชาแล้วงั้นน่ะสีเขียว
นอนนอนรวมกับคนอื่นได้แล้วไง คือนอนรวมกัน คือนอนเอาเตียง
เออ
เตียงหัวชนกันได้แล้ว
อืม
เหมือนคุก
ตอนแรกอยู่เออเหมือนคุกเลยอยู่นั่นเหมือนคุกก็แต่ย้อนมาถามว่าพี่เหมือนคุกไหม
โอ้โห ที่ไหนเนี่ยที่ไหนอ่ะ ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
คุกยังนั่นต้องทำงาน
ไม่ที่
บุตร
นี่ไม่ต้องทำงาน
ที่พี่ไปอยู่น่ะที่ไหน
กินกันนอน
เมืองทอง
เมืองทอง ที่เขาจัดคอนเสิร์ตกันน่ะ เมืองทองน่ะ
อิมแพคอิมแพค
อิมแพกอ่ะ เขาเป็นเป็นที่พยาบาลแล้วอ่ะ
ก็เขามีจะมีหมอ เขาไม่มีหมอเราจะโทรใช้ไลน์
เขา
วัด
อืม
ไม่เขาหมอเขาไม่เข้าใกล้นะครับ
อืม
หมอเขารักษาตามอาการ
เรามีไลน์อยู่แล้วเราเราจะมีเบอร์
อืม
เบอร์ทั้งหมด
แล้วเราก็จะพอมีอาการอะไรเราก็จะโทร
มีอาการอยากเล่าไหม
เหลือเหรอพี่
<laughs> เอาเหรอโอ้ป่วยขนาดนั้นยังอยากเล่าอีกอ่ะ
โอ้โห
อืมแล้ว
เขาว่า
ฮะ
ที่นู่นแล้วอยู่ที่นู่นอ่ะใครซื้ออะไรก็ไม่ได้เราก็ไม่รู้จะไปหาใครเห็นแต่รถวิ่ง
อ้าว
<coughs> พี่อยู่
โทรดิ
นี่ถ้าถ้า
บอก
ออนไลน์อะโทรดิ
ถ้าอยู่กับผมเนี่ยพูดถึงเนี่ยเปรม
เออ
<laughs> เดี๋ยวส่งให้
ยังคิดว่าเฮียอยู่กับยนต์จะบอกหาอยากเล่าใช่ไหม
เปรม
อยู่นั่นแต่ก็มีบุหรี่อ่ะมันลักมันมันลักเอาเข้าไปขายกัน
โอ้ สูบไม่ได้เลยเขาไม่ให้สูบหรอก
สูบมันก็สูบกันก็มีบางคนเอายาเส้นอะไปไปขายก็มี
เอามันเป็นโควิดมันสูบได้เหรอ
ก็เขาก็มีเข้าไป
เบียร์เบียร์สาม
ไม่ไอ้คนเป็นน่ะ
เบียร์สามขวดแบงค์ห้าร้อยก็ พี่เอาไป นี่ <laughs> เปรมผมเนี่ย
อืม เมียวเมียว
กินเลย ช่วงชิงไอ้เสือดงเสือดำโอ้โหเอาละแม่งซื้อไปกินบางคนมันไม่มีอาการไม่เป็นหาอะไรหรอกพูดถึง
ไปวันแรกแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
ไปวันแรกเราเหมือนกับ
ไม่อาการอ่ะ เหมือนเป็นไข้ธรรมดา
แต่เขาก็ต้อนเขาก็ดูแลดีเราดีนะไอคนที่เป็น ศิษย์พี่อ่ะ
อ่า
ศิษย์พี่เข้าไปก็
ศิษย์พี่คือคนที่เป็นก่อนนะนะ
เป็นก่อนจะมาช่วยหิ้วกระโปรงกระเป๋า
แสดงว่ารู้อาการแล้ว
ไม่ใช่เขามารอรับเราเลยไอคนที่เป็นน่ะเออ
<laughs> นั่นแหละเขาเขารู้อาการแล้วว่าเขาเป็นมามาแบบไหน
ไอควรไอควรไอควรควรเด็กทางลาด
อืม
มันขับรถปูน มันก็เข้ามาหิ้วกระเป๋าเข้าไปให้ ผมเอาไปบานเลย <coughs> ของกินมามงมาม่า <laughs> ก็เราก็กลัวไม่อดนะ ก็น้องเมียบอกพี่พี่น้อยเอาผ้าห่มผ้าห่มมาด้วยผ้าห่มเราเขามีให้
อืม
ที่โรงพยาบาลบุษราคัมอ่ะเขามีให้หมด แต่ตอนนั้นนะห้องน้ำมันยอมรับมันเขาไม่สะอาดจริง
เออแล้วแล้วอยากจะรู้ว่าก่อนก่อน ที่จะไปรถจะมารับไปโรงพยาบาลอะ
ก็เหมือนรถยนต์มารับนี่แหละ
อาการอะอาการเรา
ก็คือว่า
ที่ผมโทรหาพี่น้อยว่ามันไม่ค่อยรับช่วงนั้นอะ
มันหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกมันเริ่มคือว่าเหมือนเหมือนเริ่ม เนี่ย แต่ไม่ได้โล่งอย่างนี้ คือ มันเหมือน
หายใจ
หายใจไม่เต็มปอด
หายใจไม่อิ่ม
อืม
ไม่อิ่ม
หมอมันลงปอดแล้ว
มันเงี้ยมันเริ่ม มันเริ่มคึกคึก
อืม
เริ่มจะมันแป๊บเดียวไวมากนะ
อ้าว
แค่วันเดียวเองเนี่ย
แป๊บเดียวถ้าไม่มียาต้านนะมันก็ลงมาอีก
มัน มัน
อืม
มันหายใจไม่ทันไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม พอไปเอ็กซเรย์ไปถึงนู่นเขาเอ็กซเรย์เลย
อืม
พอไปถึงนู่นเราก็มีบัตรประชาชนต้องมีไป เอาไปแนบอยู่กับกระจกปุ๊บ
อืม
ขอให้เราแนบแล้วให้ชั่งน้ำหนัก พอชั่งน้ำหนักเขารู้เลยแล้วเราน้ำหนักเท่าไหร่เขาก็จะจัดยามาให้เราแล้วก็จะมีเลขเตียงไปให้
อืม
เขาก็จัดยามาให้เราเท่านี้ แต่ถ้าน้ำหนักเรา เราไม่ได้กินตามนั้นนะพี่ บางคนบางคนก็ไม่ได้กินแค่ห้าสิบเม็ดหรอก
อืม
ถ้าเกิดน้ำหนักมากกว่า เก้าสิบขึ้นไป เขาก็จะจัดยาเพิ่ม ขนาดมากกว่านี้อาจจะเป็นถึงสิบสองเม็ด ใช่ไหมพาวิพิลเวียอาจจะเป็นถึงสิบสองเม็ด
เขารักษาตามอาการ
อืม อย่างผม น้ำหนักตัวตามโดสอ่ะคือน้ำหนักตัวผมแค่มันแค่เจ็ดสิบผมไปน้ำหนักผมเหลือแค่เท่าไหร่กางเกงหลวมเนี่ยนี่หลวมหมดเลยทุกวันนี้
ถ้าเขา
บึกแล้ว
ผมว่าพี่ยังอ้วนเหมือนเดิมเลย
ก็กลับมาเหมือนเดิมอ่ะน้ำหนักอ่ะลดไปตั้ง
ดูดู
น้ำหนักลดไปเก้ากิโลอ่ะ
เออผอมลงผอมดูดีพูดถึงดูดีอยู่
ดูดูดูแก้มยังเต็มเลย
กลับมาแล้วกลับมา
ไม่มีอาการเหมือนคนป่วยเลยไม่มีเลย
กลับมาแล้ว
อ่าหายแล้วแหละ
ก็มันหายแล้วไง
นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่ตอนนั้นจะไม่หายนะน้ำหนักลดไปเก้ากิโล
ไม่มีอาการที่ว่าคนป่วยซูบเซียวอ่ะเนี่ยอันนี้คนคนปกติอ่ะ
วันที่ ตั้งแต่ที่กักตัวนะผมกินข้าวในวันละ
เออ
แรกๆกินได้ท
อืมี่
กักตัวเจ็ดวันกินได้แล้วก็ พอเริ่มมีอาการเริ่มกินข้าวไม่ได้แล้ว มาสักสามสี่วันอ่ะเริ่มข้าวเฮียข้าวเริ่มไม่ไม่แตะซะแล้วเฮียเริ่มไม่อร่อยเริ่มไม่แตะไม่กินซะแล้ว เฮ้ยมันชักยังไงซะแล้วไปตรวจแล้วก็ผลสุดท้ายแต่หมอก็โทรมาก่อนว่าว่าถ้ามีอาการอะไรให้โทรไปก่อนให้ไปหาก่อนก็ได้ไปตรวจก่อน แต่พี่ก็รอตามที่หมอนัด
ไม่บอกหมอครับ
ไป
อยากเล่า
สองสามวันเขาจะเอ็กซเรย์ที
แต่ผล
สองสามวันเอ็กซเรย์ที
แต่แต่ถ้าเกิดว่า เชื้อเราไม่ลงปอดคือก็ไม่ตรวจเราแล้วแล้วเขาให้วัดออกซิเจน ปลายนิ้ว ผมไปใหม่ๆอ่ะ เขาให้วัดตั้งแต่ตีห้า
เขาให้วัดตลอด
ครับตีห้า บ่ายสอง
อย่าให้ต่ำกว่าเก้าสิบ
สองทุ่ม อ่าอย่าให้ต่ำกว่าเก้าสิบสี่
อืม
ถ้าต่ำกว่าเก้าสิบเราก็คือ
อืม คือออกซิเจนต้องวัดใหม่อีก
เก้าซีคืออะไร ชีพจรเหรอ
ที่
เขาก็คือเอาออกซิเจนมาครอบ
ออกซิเจนเราออกซิเจน
ไม่เก้าเก้าสิบสี่อ่ะคืออะไร
ปากเราแล้ว ชิปเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าชีพจร
ชีพจรที่วัดนิ้วเหรอ
ที่วัดนิ้วเราออกซิเจน ออกซิเจนเราเนี่ย
เก้าสิบสี่คืออะไรเก้าสิบสี่
ก็ก็ออกซิเจนเรา
ค่าค่าออกซิเจน
เออออกซิเจนเราเพื่อ
คือว่าเรายังหายใจออก
ปอดพี่อ่ะเออหายใจดี
อืม
หายใจโล่ง
ขึ้น
อืม
เออ
ก็ถ้าพี่หายใจถ้าเกิดเก้าสิบเจ็ดไปเนี่ยผมจะผมผมไปอยู่เก้าพอกินยาไปผมเก้าสิบเจ็ดตลอดนะ
อืม
แต่ตอนที่ไปวัดทีแรกอ่ะ อยู่ที่เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่
ก็ก็สิบเกินเก้าสิบก็ถือว่าปกติอยู่
เออ
อืม
ถ้าจะต่ำกว่านี้นะต่ำกว่านี้เขาจะ
แต่
ให้
แต่ให้พี่ลุกนั่ง
เครื่องช่วยช่วย
เออเครื่องช่วย
ดูก่อน
หายใจ
หายใจ
เขาจะให้พี่ลุกนั่งดูก่อน ให้พี่ลุกนั่งสิบทีถ้าเกิดพี่วัดค่าออกซิเจนอยู่ประมาณเก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ให้พี่ลุกนั่งดูสิบครั้งสิบครั้งแล้วให้พี่มหนีบใหม่ หนีบแล้วก็เปลี่ยนนิ้ว
มันเหนื่อยไหม
อืม
หายใจโล่งไหม
ใช่ป่ะอ่าถ้าเกิดว่าเรายังเหนื่อยอยู่ถ้าเกิดว่าออกซิเจนยังอยู่ค่าเท่าเดิมหรือต่ำลงอ่ะ แสดงว่าพี่อ่ะ <coughs> ปอดพี่ไม่ดีแล้ว
อืม
ออกซิเจนของพี่ไม่มันมันมัน
เตรียมตัวเตรียมตัวตายได้
เตรียมตัวเตรียมตัวครอบ เตรียมตัวเตรียมตัวไปอยู่ที่คนเดียวเลย
ใส่ชุดอวกาศยานอวกาศ
ไม่ไม่ไม่ใช่มันจะมีมันจะมีมันจะมีห้องเป็นห้อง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 เป็นห้องพลาสติกเขาจะเป็นห้องพลาสติกแล้วจะมีห้องมันมีออกซิเจน
อืม
ออกซิเจนนะให้เราไปหายใจ กับเรามาช่วงผมดูแลเนี่ยผมก็รู้หมดเลยใครเป็นไงหมอโทรหาหมอเลย หมอครับเตียงนี้นี่นี่
เออเนี่ยเราช่วยคนช่วยเหลือคนแล้วพูดถึง
เป็นเออเออ เตียงนี้
บางคนนอนตายคาเตียงก็มีนะ
ค่าออกซิเจนเท่านี้
โอ
บอกไว้ก่อนนะ
้
มีมีแต่แล้วเขาก็จะส่องกล้องเขาจะมีกล้อง
มีนอนตายคาเตียง
เขามีกล้องวงจรปิด แล้วเขาจะถามว่า เออ เออคุณอยู่ตรงไหนผู้ใหญ่ก็จะเรียกผู้ใหญ่
อืม
เขาจะเรียกผู้ใหญ่เขาจะอยู่นั่นพี่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
อืม
เขาจะเรียกผู้ใหญ่ไอ้อยู่ตรงไหน แล้วก็ เขาจะบอกเราก็จะบอกว่าอยู
เออ่ โอเคเข้าใจ
อยู่เตียง
เมื่อไหร่
เข้าไปนอนอาศัยแอร์นอนเพราะคล้ายๆเราเหมือนเหมือนเราโอ้โหมันนะผมก็เมาเยอะนะวันอาทิตย์อ่ะใช่ไหมล่ะ
นอนกับเมียนะ
เออคานเข้าไปนอนในห้องปกติผมนอนข้างนอกเหี้ยเกมอ่ะ
อื ม คิดถึงเมีย
คิดถึง <laughs> เหี้ยเกมเลยจ้ะ
ทำไมไม่นอนข้างนอก
เมียก็กักตัว
สารวัตรเครียดนะ
เข้าไปเอาโควิด
สารวัตรเครียด
เออเกมเลยอย่าปกติผมผมนอนแยกกัน
เออ ผมทำใจตั้งแต่ว่าพี่น้อยติดแล้วเขาลือกันในเส้นผมผมติดกันหมดแล้ว
ผมก็คิดว่ายังไงพวกพี่ไม่ติดหรอกเพราะว่าผมไม่ได้นอนกับเมีย
ก็ไม่ใช่
ผมนอน
เขาข่าวคนอื่นเขาลือ พี่หนิงแทบจะสิงพี่น้อยอ่ะ
ถ้าจะดูดปากกัน
เออ
<laughs> ไอ้ถ้าติดติดทั้งบ้านแล้วเพราะว่าผมทำใจอ้าวติดก็ติด
แต่แต่ผมว่าผมผมก็ว่าผมก็ว่าผู้กองก็ไม่เพราะว่าผมรู้
เอาประตูไม่ติดอะเนาะเออ
โอ้ย
เออ
ไปตรวจกันเป็นแถวแล้วสี่ห้าคนเลย
เออ เนี่ยไม่ติด
เพราะว่าเพราะว่าผมรู้ว่าผมอ่ะไม่ได้ไม่
พี่น้อยติดอ่ะ
ตั้งก่อนหน้าเนี้ยผมไม่ได้
งงมากอ่ะเออ
ผมไม่ได้คุกคีกับเมียแต่แต่มันอาศัยว่ามันอยู่บ้านเดียวกันแค่นั้นเอง เพราะผมนอนกับนอนที่นอนกับเมียห่างเพราะผมที่นอนของผมอีกที่นึงแต่เมียกับลูกผมก็นอนที่นึงนอนด้วยกันแต่ผมนอนของผมมันนอนที่นอนมันผมนอน
อืม นอนด้วยกัน
เออผมนอนข้างนอกผมนอนหน้าห้องเห็นไหมห้องกระจกอ่ะ
นอนด้วยกันคืออะไร
ก็คานเข้าไปเอาไปสายแอร์มันไง
<laughs>
เราไปใส่แอร์มันก็ก็เรียบร้อยเกม
เออ
ไม่ต้องพูดเยอะโถพูดแค่นี้ไม่ต้องพูดเยอะ
พี่นิ้งพี่นิ้งบอก พี่นิ้งพี่นิ้งพี่นิ้งบอกไอ้เฮียน้อย
โอ้โหเครียดกันหมดเลยนะ พี่ต้นพี่หนิงพี่หนิง
โมโหนะ ไอ้ต้นยังทะเลาะกับผมเลยไอ้ต้นอ่ะ
โอ้ต้นทะเลาะโอ้
ทำมันไม่บอกมันจะบอกอะไรบอกเฮียอะไรผมจะรู้เรื่องอะไรเออ
แล้วพี่ต้นไปเครียดเรื่องอะไรพี่ต้นไม่ได้
เครียดนะพี่น้อยติดแล้วว่า
พี่พี่ต้นไม่ได้อยู่ในเกมอ่ะ
เขามาทำแอร์เขามาทำแอร์
สมพรนุ่น กอดอกมองดูสระ
มาเพื่ออะไรมาทำอะไรเขาบอกอ้าวจุงไปรู้กับมึง
ไอ้สมพรก็ยังไม่
<laughs> มึงมาทำแอร์ของมึงไง
ผู้กองเนี่ยเสี่ยงที่สุด
แล้วกูจะรู้ใครติดไม่ติดโอ้บ้าหรือเปล่าเออ
ตอนนั้นน่ะแต่ แต่ แต่ผมก็คิดว่าผมก็มั่นใจตัวผมนะ
อืม
เพราะว่าผมคิดว่าผมอ่ะตอนนั้นผมยังผมตอนที่ผมยังไม่ยังที่ว่ายังไม่ตรวจเจออ่ะเพราะผมไม่ได้อยู่กับเมียไงไม่ได้นอนใกล้เมียไม่ได้อะไรกับเมีย
อ่า อืมอืม
แต่ดูสภาพสีหน้าเมียโอ้โหดู ไม่ไหวแล้วหนิง ดูโอ้โหสภาพแล้ว
หมดสภาพเลยนะหมดแรงอ่ะ ทุกวันที่ทำงานแล้วแข็งแรง
นี่แหละ
อืม <laughs>
มันแต่คนเรามันหนีไม่รอดหรอกโควิด ถ้ามันยังไม่หมดนะ
มันอยู่เราอีกนาน
ครับ ปีหน้าก็ไม่หมดนะยนนะ
เหมือนหวัดเหมือนไข้นี่แหละ
มานั่ง
มันหนี
มันก็รักษากันไปใครติดก็รักษาไป โควิดก็มันอยู่อีกนาน
บางคนก็หูนะ
โตมาจนจะตายอยู่แล้วยิบหายมาตายเพราะโรคนี้ไอ้เหี้ยกูไม่ยอมคนนึงไอ้เหี้ย
เราต้องสู้
<laughs> อย่าวิตกกับมัน
กูไม่ยอมหรอกกูไม่ยอม ไอ้เหี้ย กูจะให้ตาย
สงครามเชื้อโรค
ตายเพราะโรคนี้กูไม่ยอมไอ้เหี้ย
<laughs> ติดก็รักษากันไป
แต่คิดอย่างเดียวสงสารเด็กเด็กมันไม่ได้เรียน มันไม่ได้เรียนตามปกตินะ
อืมไม่รู้เรื่องนะ
สงสารเด็กมัน จะไปเรียนกันยังไงชั่วโมงนี้
ดีพี่มาได้งานตรงนี้เนี่ยถ้าไม่พี่ไม่ได้งานแล้วโหยวิ่งวินก็ได้ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทอยู่นั่นนะ
อืม
อันนี้ทำงานก็ยังดีวันละสามร้อยแต่มันกินกันเดือนก็ตีว่าก็วันละสามร้อยกว่าบาท
อืม
ใช่ปะล่ะ สามร้อยหกสิบกว่าบาท
แต่เงินประยุทธ์ได้เวล่ะ
เริ่มไม่เข้าแล้ว ครั้งนี้ไม่เข้าแล้วไม่ได้แล้วอดซะแล้ว
<laughs> ทำไม
กับมาตราสามสามไม่หายไปซะแล้ว
อ่าอ่ามสี่ศูนย์ไง
ก็ผมมาตราสามสามแล้วอ่ะ
ก็ทำหมด
นี่ได้ยังได้ยัง ได้แล้ว
ได้แล้วน่าจะหมดแล้วโอ้แค่ห้าพัน นั่นเป็นปีมี
ผมก็ไม่ได้เหี้ย
ไม่ไม่ ไม่ได้แล้วเออเข้าไปเช็คแล้วไม่ได้แล้ว
เป็นปีมีเงินเข้าห้าพัน หูขิวด่า
เราอยู่ประกันสังคมไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
รายได้ดนตรีหายไปหมดเลย
เข้าไปเช็คแล้วไม่ได้แล้วสิทธิ์ไม่มี
อืม
ปกติอะผมอยู่มาตราสามเก้า ผมได้ทุกครั้งเลยนะมีอะไรได้หมด
เออ
ครั้งนี้เช็คแล้วไม่ผ่าน